ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEESAWSEEN นะคะ วันนี้มาลีซีราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาถึง 20 เมษายน เป็นการดู ดวง <laughs> ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราก็จะมาดูแบบ Celtic Cross เนาะ คือเป็นการดูแบบพลังงานอดีตปัจจุบันอนาคตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความตรงไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็แล้วแต่พลังงานคุณกับเราเนี่ยตรงกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากนั้นเราก็จะไปดูแบบแยกสถานะให้ก็คือคนโสด คนสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ พร้อมกับคำแนะนำ จากนั้นก็จะเป็นการดูชีวิตโดยรวมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การงาน การเงิน และคำแนะนำเช่นเดิมเพื่อที่จะ นำพลังงานบวกๆมาให้กับ คุณทั้งหลาย <laughs> นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย เพราะว่าไม่ใช่เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ต้องย้ำนะคะ ดูกันเล่นๆเนาะ มาดูกันดีกว่าว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ว้าว ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณ มั่นคงมากๆเลยนะคะ รู้สึกอบอุ่นมั่นคง รู้สึกว่า มีความสุขอ่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรักในครั้งนี้ก็ได้นะคะ ความรัก ราศีเมษลัคนาเมษเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณหนักแน่นมากๆเลยกับคนคนนี้นะคะ อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา บางคนก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ รู้สึกว่าในเดือน อดีตของคุณเนี่ย คุณได้มีการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองเนาะ บางคนบางท่านกลับมารักตัวเอง หรือว่ามันมีการ เริ่มต้นใหม่กับ มันมีเรื่องของคนในอดีตเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่หมดก่อนแล้วกัน สี่เหรียญ เก้าดาบนะคะ 7เหรียญค่ะ บทสรุปของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเนาะ ชาวลัคนาราศีเมษ The Moon นะคะ โอ้ ดูเหมือนว่า ในอดีตเนี่ยมันได้มีการผิดหวังเสียใจ บางอย่างเกิดขึ้น นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่จบไม่สิ้น มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ย พยายามที่จะเริ่มใหม่ พยายามที่จะหาทางออกหรือว่าหา อะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเองนะคะ แต่ว่าดูแล้วความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆอ่ะ มันมีความมั่นคงอยู่ก็จริง แต่มันก็มีความเสียใจอยู่เหมือนกัน คือมันมีความเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ผิดหวังโศกเศร้ากันไป คือมันเหมือนมีสองพลังงานเข้ามา มันมีทั้งสุข มันมีทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งทุกข์นะคะ ทั้งสุขคืออะไร มันมีทั้งทุกข์แล้วก็ทั้งสุขนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่ง คุณอะผ่านเรื่องแย่ๆมาก็จริง แล้วก็คุณก็พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่เหมือนกับว่า พอคุณกลับมามั่นคงหรือว่ากลับมา คือมันยังมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกไป นะคะ แล้วมันยังพยายามมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ไม่คุณก็เขาพลังงานสลับกันได้นะคะ พยายามที่จะ หาทางออกหรือหาทางแก้ไขเพราะว่ายังมี passion ในตัวของคนคนนั้น แต่รู้ไหมว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นในแนวที่ คุณกับเขาเนี่ยจะพยายามเอาชนะอะไรกันบางอย่าง เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยดูไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อยากที่จะเอาชนะอีกคนหนึ่งมาให้ได้ หรือมันอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน เพราะว่าต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้นะคะ แต่ความรักตรงนี้เราคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมากเลยทั้ง5ถ้วย6ถ้วยมานะคะ คนคนนี้ดูเหมือนว่าเป็นคนเก่า หรือถ้าไม่ใช่คนเก่าแสดงว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นอายุเชื้อชาติศาสนาก็ได้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นอะ มันอะไรล่ะเมื่อกี้มันเข้ามาในหัวแล้วก็ลืมไปแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย แสดงว่า มันเป็นอ๋อถ้าไม่อย่างนั้นแสดงว่ามันเป็นความรักที่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวไป ก็ได้นะคะ on on off off อย่างเงี้ยเนี่ยไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะคะ บางคนบางท่านอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับก็ได้เนาะเป็นความเปิดเผยเป็นการเปิดเผยไม่ได้ นะคะแต่ก็ไม่ยอมปล่อยกันไปไหนยังมีกันไว้อย่างเงี้ยยังกักกันไว้อะยังเก็บไว้ในใจยังไม่ปล่อยนะคะไม่ยอมปล่อยทีเนี้ย พอมันมีทั้งความเศร้าแล้วก็มีความสุขคือเหมือนตัวคุณอะหรือว่าเขาเนี่ยแหละยังยึดติดอยู่กับความสุขในอดีตที่ผ่านมานะคะทำให้ตัวคุณดูเหมือนว่าจะ move on ไปไม่ได้ บางคนบางท่านเนี่ยมีเรื่องของครอบครัวอยู่ด้วยทำให้ค่อนข้างที่จะยากที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะเพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่เนี่ย มันความหมายแฝงก็คือการวนอยู่กับที่นะคะซึ่งใน เดือนพฤศจิกายนนี้มันก็จะยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เนาะ ต่อให้มันมี10เหรียญอยู่ตรงนี้ก็ตาม นะคะแต่ว่ามันก็มีเรื่องของ ความรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่โอเค เกิดขึ้นการที่คุณไม่ยอมปล่อยเขาไปหรือว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่มีการยึดติดกันมากๆนะคะทำให้ความเครียดและความวิตกกังวล เข้ามา เนาะ ทีเนี้ย ตัวคุณเนี่ยในความคิดของคุณนะคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะกระท่อนกระแท่นสักแค่ไหนนะคะ คุณอยากที่จะมองเห็นความรักในครั้งนี้เนี่ยเติบโตออกดอกออกผล อยากที่จะมองเห็นผลสำเร็จของมันเพราะว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่พยายามที่จะเอาชนะเขาหรือเอาชนะความสัมพันธ์นี้ให้ได้ นะคะ แต่ทีเนี้ยไอ้ทุกๆอย่างเนี่ย มันจะนำพามาซึ่งความเศร้า เนาะ The Moon มาบอกว่า ถ้าหากว่า เขาอะไม่ได้มีความลับอะไร นะคะมันก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ มันจะนำพามาซึ่งความโศกเศร้า หรือว่าความรู้สึกเสียใจ ความระแวงความผิดหวังอะไรบางอย่างซึ่งดูเหมือนว่าคุณก็จะก้าวถอยหลังหรือว่าก้าววนอยู่กับที่ก็คือวนลูปมาเจอจุดเดิมที่คุณจะต้องผิดหวังนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าในเดือนนี้เนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรมาก ถ้าหากว่าอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้เนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาอย่าไปพยายามที่จะเอาชนะเขาหรือว่าใช้อีโก้อะไรมากถ้าหากว่าคุณอยากที่จะไปต่อนะเพราะว่าไพ่เป็นแค่แนวทางเฉยๆ เนาะ เป็นแค่แนวทาง หรือ The Moon เนี่ยเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้ ความลับบางอย่างอะไรจะเปิดเผยขึ้นมา ทำให้คุณได้มองเห็นหรือว่าได้กระจ่างมากขึ้นนะคะ จากแสงจันทร์ตรงนี้ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดนะคะ คนโสดก่อน ให้สิทธิ์เขาก่อนนะคะ <laughs> คนโสดค่ะ คุณได้3ไม้นะคะ ขอโทษด้วย <laughs> มือไปชนขาตั้งกล้อง คนโสดชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ ว้าว <laughs> ติ๊ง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 มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่ทางไกลนะคะ เป็นไปได้ว่าจะเป็นคนทางไกล เจอกันในโซเชียลมีเดียออนไลน์ก็ได้ เนาะ แต่ดูเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะต้อง ว้าว พลังงานรุนแรงนะคะ สักครู่ กลับมาแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ไพ่เขาหงาย ได้9ไม้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ยังมีกำแพงค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่คุณก็เป็นเขาแล้วแหละ เนาะ พลังงานสลับกันได้นะคะ คนโสดค่ะ ราศีเมษ โอ้ คนคนนี้นี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ไพ่สวยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของ ว้าว <laughs> อีหยัง <laughs> ชอบจังเลยอะ ชาวราศีเมษ มีโอกาสได้พบเนื้อคู่นะ คนคนนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่พูดย้ำๆซ้ำๆ นะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่าต่างจังหวัด มีการแบบมีความห่างหรือว่า มีเรื่องของระยะทางเข้ามานะคะ มีอุปสรรค เนาะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอเขาในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะยังสร้างกำแพงหรือว่าอาจจะยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้ ทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะแบ่งรับแบ่งสู้หรือว่า ให้ใจแหละแต่ให้ไปไม่หมดนะคะ เก็บไว้บ้างกลัวเสียใจเนาะ เพราะยังมีกำแพงอยู่เลย แต่ไพ่บอกว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมั่นคงหรือว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นคนนั้น คนที่ใช่ คนที่คุณรอคอย คือมันสามารถพัฒนาไปในรูปแบบของครอบครัว หรือว่ารูปแบบที่มันมั่นคงหนักแน่นได้เลยทีเดียว เนี่ยเขามีใจเขารักคุณนะเนี่ย คนโสด <laughs> เขามีใจให้คุณน่ะ มาดูกันดีกว่าว่านางฟ้าหรือว่าไพ่อยากจะมากระซิบบอกอะไร คนโสดชาวราศีเมษบ้างคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ไพ่อยากจะบอกว่า you are limitless นะคะ you can do anything you choose คุณเนี่ยไม่มีขีดจำกัดในตัวเองหรอก คุณทำได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ คุณอยากทำอะไรคุณทำเลยเนาะ Religion factor นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของ ศาสนาความแตกต่างอะไรกันบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อ ศาสนา ทัศนคติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติอย่างที่บอกไปเนาะ express your love ปลดปล่อยความรู้สึกนะคะ แสดงออกมาเลยให้เขาคนนั้นได้รู้ว่าคุณก็รักเหมือนกัน <laughs> Give your relationship a chance ให้โอกาสเขาหน่อยเนาะ อย่าไปปิดกั้นตัวเองนะคะ อย่าไปปิดกั้นใจตัวเองเนาะ ให้โอกาสคนคนนี้หน่อย คุณอาจจะเผื่อใจไว้ได้ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะมั่นใจ เนาะ เรามาดูคนคุยคนสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่า คนคุยคนสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดือนพฤศจิกายน 64 ควีนถ้วยมีการรอคอย รอการเติมเต็ม นะคะ รอคอยด้วยความรักความหวัง นะคะ บางคนบางท่านคิดที่จะอยากเริ่มต้นใหม่ เนาะ มีคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีสิ่งอื่นที่อยากที่จะทำไปโฟกัสเรื่องการเรื่องงาน แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็ยังไม่ปล่อยไปไหนหรอก เพราะว่ามันยังไม่จบยังไม่สิ้นนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามีบางคนบางท่านเนี่ยมีกำแพงหรือว่ามีการบล็อกกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ อยากที่จะคุยอยากที่จะเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้น คุณเองเนี่ยรอเขาอยู่เลยเนาะ ยังรออย่างมีความหวังนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากมีชีวิตใหม่ แต่สุดท้ายแล้วมันก็วนลูปอยู่ที่เดิม เหมือนพลังงานโดยรวมเลยอะเนาะ เพราะว่า คุณเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เนาะ ในเดือนนี้คุณยัง move on ไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามสักเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วคุณก็ยังกลับมาที่เขา แล้วก็ยังอยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะบล็อกคุณไปแล้วนั่นเอง เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนคุยนะคะ มันมีการแอบส่องแอบมองกันด้วยเนาะ วาย <laughs> พลังงานรุนแรงอ่ะ อย่ามาลงกับไพ่สิ นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า take a chance on love when we love our lives are changed forever นะคะ คว้าโอกาสเอาไว้เนาะ หรือว่าเขาอาจจะหมายถึงว่าคุณมีโอกาสอีกมากมายที่ คุณจะได้ไขว่คว้าเอาไว้ก็ได้เนาะ เพราะว่า โอกาสเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงความรักของเราได้เลยนะคะ สักครู่นึง มาต่อค่ะ อย่างที่บอกว่าพลังงานรุนแรงนะคะ <laughs> ชาวราศีเมษ very soon นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วแหละ ไม่รู้ว่าอะไรใกล้นะคะ แต่ว่าทุกๆอย่างที่คุณกำลังอยากที่จะให้ชัดเจน หรือว่าอยากเคลียร์เนี่ย ใกล้เข้ามาแล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูทีเล่นทีจริงดูเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับเด็กๆก็ได้เนาะ สดใส น่ารักน่ารักแบบเด็กๆ หรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของเด็กๆเข้ามาข้องเกี่ยวเนาะ เราไปต่อกันที่คนมีคู่เลยค่ะ คนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดือนพฤศจิกายน คนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Temperance ว้าว จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงในที่นี้จะนำพามาซึ่ง commitment ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการแต่งงาน โอ้ <laughs> หนึ่งดาบก็มานะคะ การแต่งงานการมั่นหมายเป็นไปได้นะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะคะ แต่มั่นคงนั่นเอง เนาะ มีความลุ่มหลง มีความชัดเจนหนักแน่นอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงก็ความว้าว <laughs> ติ๊ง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  <laughs> ความสัมพันธ์นี้เอาลนอีกแล้วเวลามีความสุข <laughs> ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่นะคะ มีโอกาสที่จะสุขสมหวังมากๆเลยนะ คุณสวีทหวานแหววกันมากๆนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนที่ต้องการที่จะมั่นหมายหรือว่าแต่งงานนะคะ ก็เป็น ช่วงที่ดีหรือว่าคุณอาจจะได้รับความชัดเจนจากเขาก็ได้ เขาอาจจะมาขอคุณคุกเข่าอ้อนวอน บอกเธอ แต่งงานกันไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะ Love is all around you. There is love everywhere in the time. Simply acknowledge this as true นะคะ ว้าว รักอยู่รอบๆตัวคุณ รักเอ่ยนะคะ <laughs> ชอบอะ Wedding <laughs> ตึงตึงตึง <laughs> นั่นไง มีโอกาสจริงๆด้วยที่จะได้มั่นหมายหรือว่าแต่งงานกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันอีกไม่นานนี้แล้วนะคะ รอไปก่อนอีกสักนิดสักหน่อย อาจจะ 1-3 เดือนนี่แหละ เนาะ ดีใจด้วยนะคะ ว้าว บางคนบางท่านอาจจะติดเรื่องของคนเก่าหรือว่าเรื่องในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ต้องการที่จะบอกคุณว่าให้ปลดปล่อยเรื่องราวเหล่านั้นไป และเริ่มใหม่กับคนคนนี้นะคะ เรามาดูเรื่องชีวิตทั่วไปกันบ้าง ว้าว ยินดีด้วยนะ คนโสดกับคนมีคู่เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ชาวราศีเมษ ชีวิตโดยรวมค่ะ เดือนนี้ เดือนพฤศจิกา ราศีเมษลัคนาเมษ ชีวิตโดยรวม <laughs> โอ้ มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดมากนะคะ ว้าว คิดมากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้อแท้มากๆเลย ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่ว่ามีคนเข้ามาแน่นอน เข้ามาช่วยคุณ เข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการคำปรึกษาอะไรใดๆ เนาะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแน่นอนนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทำให้อุปสรรคหรือว่าปัญหาที่คุณเจอไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่า เรื่องความเครียดความไม่สบายใจเนี่ย ให้คุณเนี่ยลองไปปรึกษาหรือว่า จะมีคนเข้ามาช่วยแน่นอนอ่ะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากตรงนี้ไปได้นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะต้องเจอกับความเหนื่อยความหนักของงานของการที่ตัวเองทำอยู่ อาจจะต้องรับภาระหนักต้องสู้กันเหนื่อยเลย ทำให้ความเครียดรุมเร้านะคะ แต่ก็ ถ้าหากว่าคุณเป็นบอสนะคะ ก็พยายามแบ่งงานให้ลูกน้องเนาะ เพราะว่าลูกน้องเขาก็พร้อมช่วยเพื่อนร่วมงานสังคม รอบๆตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ นะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือใดๆเนี่ย คุณสามารถร้องขอได้ จากคนรอบๆตัวคุณ นะ ดูการงาน การงานอย่างที่บอกไปว่า คุณอาจจะต้อง เจอกับแรงกดดันของการตัดสินใจหรือว่าการให้ความยุติธรรมบางอย่าง นะคะ บางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรมก็ได้เนาะ มีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ชักชวนลงทุนลงแรงกับ งานบางอย่างหรือเปล่านะคะซึ่งมันเป็นโอกาสดีบางคนเนี่ย ลาออกหรือตัดสินใจที่จะออกจาก ที่ทำงานเก่าๆรูทีนเดิมๆนะคะ ราศีเมษคุณพลังงานแรงมากเลยนะหล่นหลายครั้งมาก เนาะมันเหมือนการงานเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ ที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะ toxic หรือทำให้คุณกดดัน นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรเนาะสิ่งที่คุณกำลังที่จะทำหรือว่าคิดที่จะทำเนี่ย มันดู มีความมั่นคง มันดูเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ ชีวิตที่มั่นคงขึ้น เนาะมาดูการเงินกันดีกว่าการเงินนะคะ โอกาสดีมากๆเลยนะคะในเดือน พฤศจิกายนเรื่องการงานเนาะ การเงินคุณจะได้รับเงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นโบนัสหรือว่าเรื่องการงานนะคะมาแบบปุบปับฉับพลันเลยก็ได้ หรืออาจจะได้รับ แตะเอียแตะเอียง <laughs> อะไรหรือเปล่าที่เขาเรียกอะจากผู้ใหญ่นะคะ เป็นเงินสนับสนุน จาก The Emperor คนนี้นะคะพ่อของคุณก็ได้หรือว่าคนที่มีความอาวุโสกว่าคุณ เนาะว้าวเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะการเงินเนี่ยยังไงก็ไม่ขาดนะคะ มีโอกาสเข้ามาจริงๆมีคนเข้ามาช่วยเหลือต่อให้มันขาดมันก็ไม่มีปัญหา นะเพราะมีคนคอย support ช่วยเหลือคุณอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไร หรือให้พลังงานบวกอะไรนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำนะคะ คุณได้ Bellflower Gratitude Gratitude makes sense of our past bring peace for today and create a vision for tomorrow Gratitude ความซื่อสัตย์ความรู้คุณคนนะคะเหมือนคนเหล่านี้ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่มันสะสมมาจากในอดีตแล้วก็มันจะนำพามาซึ่งความสุขความสงบในวันนี้และสิ่งนี้จะนำพามาซึ่ง ความ ทัศนะที่ดี ในวันพรุ่งนี้อันนี้คือการแปลตรงตัวจากไพ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในอดีตเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเวลาเขาทุกข์หรือว่าเขามีปัญหาเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยก็ได้แล้วคุณเนี่ยก็เป็นที่พึ่งที่ดีนะคะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขาเป็นคนที่คอย support เขาเหมือนกัน supporter เหล่านี้เนี่ยแหละเขาก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณและสิ่งนี้จะทำให้ คุณกับเขาเหล่านั้นอะผูกมิตรกันไปได้ แบบนานเลยอะคือมันจะสร้างมิตรภาพที่ดีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไพ่ต้องการจะแนะนำหรือบอกอะไรเพิ่มเติมอีก เนาะ ขอขยับหน่อยค่ะ ล้างไพ่ไม่สะดวก <laughs> ชาวราศีเมษลัคนาเมษสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน Find your secret flaw นะคะ มองหาสิ่งที่คุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณกำลังตามหาหรือว่ามองหาสิ่งที่จะนำทางคุณ นำพาคุณคือเหมือนกับมองหาตัวเองอะ เนาะ หรือมองหาความช่วยเหลือที่จะทำให้งานต่างๆนานาเนี่ยมันลุล่วงแล้วก็ลื่นไหลไปได้ นะคะ Mirror who or what is triggering you นะคะ ไพ่มาถามว่า ลองมองดูซิว่า <laughs> ใครเนี่ยเป็นคนที่คอย กระตุ้นหรือว่าทำให้คุณเดินหน้าต่อไป กระตุ้นในที่นี้อาจจะกระตุ้นแรงบันดาลใจกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยมี passion ในตัวเองอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะคือให้คุณลองมองหาลองถามหา หรือส่องกระจกดูก็ได้ว่าใช่ตัวคุณไหมที่จะสามารถกระตุ้นตัวคุณเองเนี่ย ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือว่าทำให้บางอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมานะคะหรือสิ่งไหนที่ทำแล้วคุณมีความสุขแล้วก็มันสามารถ เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอะเนาะสามารถทำให้ไอเดียคุณแบบโห พุ่งมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองหาตัวช่วยเหล่านั้นดูนะคะ คุณอาจจะพบในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้เนาะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษก็จบไปแล้วนะคะวันนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ฝากติดตาม Monthly See ของช่อง SEESAWSEEN ของเราต่อๆไปทุกๆเดือนด้วยเนาะ เราก็จะพยายามทำทุกเดือนนะคะ <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย